วันนี้พามาทานผัดไทยประตูผีครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ นี่ครับเขาก็จะผัดไทยให้คุณเห็นนะครับ นี่ครับเป็นกระจกเปิดโล่งเลยนะครับ ที่จะแสดงให้เห็นกรรมวิธีการทำนะครับ แล้วก็ความสะอาดของร้านครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในดีกว่าครับ ด้านในร้านนะครับเขาจะตกแต่งเป็นแบบสไตล์โบราณนะครับ แล้วก็ลูกค้าเต็มร้านเลยครับผม อันนี้จะเป็นแบบที่ใส่กุ้งแห้งกับไข่นะครับ ตอนนี้จะเป็นผัดไทยมันกุ้งนะครับ ส่วนนี้จะเป็นผัดไทยมันกุ้งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีกุ้งสดอยู่ในนั้นด้วยครับ ต้องบอกว่าหอมมากเลยนะครับ แล้วก็เส้นเนี่ยจะเหนียวนิดนึงนะครับ ก็จะต่างกันนะครับ ถ้าแบบธรรมดาเนี่ยเขาก็จะไม่ใส่ตัวซอสปรุงรสนะครับ อันนี้จะเป็นซอสมะขามนะครับ มันจะมีรสชาติที่อมเปรี้ยวนะครับ อมเปรี้ยวอมหวานนะครับ